ลำดับต่อไปนี้นะคะจะเป็นการแสดงนะคะ จากโรงเรียนบ้านห้วยน้ำขาวนะคะ ขอแทรกขยับเข้ามาเนื่องจากเป็นนักเรียนตัวเล็กนะคะ ยังไงก็อย่าเพิ่งหนีคุณครูไปไหนนะคะ การแสดงยังมีอีกเยอะเลย
เพราะการแสดงเราอีกเยอะเลยนะคะ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะของห้วยน้ำขาว
คุณครูห้วยน้ำขาวติดต่อเปิดเพลงเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปชมการแสดงชุดแรกของโรงเรียนบ้านห้วยน้ำขาวชื่อชุดการแสดงอะไรคะ
ชุดแรก ค่ะ ชื่อชุดการแสดงว่าสู้เดนะคะ
สู้เดนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับการแสดงจากโรงเรียนบ้านห้วยน้ำขาวค่ะ
โรงเรียน ห้วยน้ำขาวค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
บินขึ้นไปสูงชิกะชิกะบูมจะไปให้โลกได้รู้ใจเรามันสู้แบบสู้และบูมบูมบินขึ้นไปสูงไปเลยไปให้สุดจะเป็นที่หนึ่งเท่านั้นที่เราฝันจะคว้าแชมป์ด้วยกันบูมชิกะบูมชิกะบูมบูมบูมชิกะบูมชิกะบูมบูมบูมชิกะบูมชิกะบูมบูมเอาไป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  รับไปเลยคุณแม่ เอาให้รับไปเลยคุณแม่ชัยชนะต้องมาแน่ๆมงต้องลงได้แล้วนะแม่ ตบให้สนั่นตบให้มันลั่นตบไปให้สุดแบบไม่มีอะไรมากั้น
รักกันอย่าปะทะหัวใจมันจะชนะ
ก็สู้ไปเลยสิคะให้มันลั่นลั่นลั่น สู้เปล่า
เธอไม่ยอมให้ใครมาบล็อกด้วยกันนะรัก
บินขึ้นไปสูงชิกะชิกะบูมจะไปให้โลกได้รู้ใจเรามันสู้แบบสู้และบูมบูมบินขึ้นไปสูงไปเลยไปให้สุดจะเป็นที่หนึ่งเท่านั้นที่เราฝันจะคว้าแชมป์ด้วยกันบูมชิกะบูมชิกะบูมบูมบูมชิกะบูมชิกะบูมบูมบูมชิกะบูมชิกะบูมบูมเอาไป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 
เก่งแค่ไหนก็ไม่กลัวเดินไปตามรัวจะเหนื่อยอีกสักเท่าไรบอกเลยว่าใจไม่เคยจะกลัว
ใจเกินร้อยมานานแล้วนะ มาวันเนี้ยก็เพื่อชนะ เอาให้เต็มคาราเบลงานเนี้ยมันต้องเร็ว
สู้ไปด้วยกันไม่มีวันที่จะ fail
สู้เปล่า
เธอไม่ยอมให้ใครมาบล็อกด้วยกันนะรัก
บินขึ้นไปสูงชิกะชิกะบูมจะไปให้โลกได้รู้ใจเรามันสู้แบบสู้และบูมบูมบินขึ้นไปสูงไปเลยไปให้สุดจะเป็นที่หนึ่งเท่านั้นที่เราฝันจะคว้าแชมป์ด้วยกันบูมชิกะบูมชิกะบูมบูมบูมชิกะบูมชิกะบูมบูมบูมชิกะบูมชิกะบูมบูมเอาไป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  สู้เปล่า สู้เปล่า
เธอไม่ยอมให้ใครมาบล็อกด้วยกันนะรัก
บินขึ้นไปสูงชิกะชิกะบูมจะไปให้โลกได้รู้ใจเรามันสู้แบบสู้และบูมบูมบินขึ้นไปสูงไปเลยไปให้สุดจะเป็นที่หนึ่งเท่านั้นที่เราฝันจะคว้าแชมป์ด้
แล้วต่อด้วยการแสดงชุดอิ่มอุ่นนะคะ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ประกอบ รักเจ้าจึงปลูก รักลูกเลยยอมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเราใกล้กัน ให้ดวงตา ใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน สิ่งใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มลับลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทร แม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดี ให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกร่ำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ให้กายเราใกล้กัน ให้ดวงตาใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็นเด็กดี ให้เจ้ามีพลัง ให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกร่ำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
ค่ะขอเสียงปรบมือนะคะให้กับนักแสดงนะคะชั้นประถมศึกษาปีที่เท่าไหร่บ้างคะลูก ปีที่ 2 กับปีที่ 4 นะคะ ก็เป็นการแสดงนะคะจากทางโรงเรียนบ้านห้วยน้ำขาวนะคะ เป็นเซตเล็กนะคะ แต่ว่าได้ข่าวว่าไม่ได้มีแค่เซตเดียว ยังมีเซตที่โตๆด้วยนะคะ รับรางวัลไปอีกหนึ่งขอบคุณค่ะ ผู้ปกครองสามารถสนับสนุนนะคะทุนการศึกษานะคะ ให้กับนักเรียนได้ทุกๆคนทุกๆชุดเลยนะคะ หรือถ้าเขินอายที่จะมอบด้านหน้าเวทีก็สามารถติดต่อคุณครูแล้วก็มอบให้ทางด้านหลังได้นะคะอ่ะเดี๋ยวให้เด็กๆไปพักผ่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ